นานมาแล้วในหมู่บ้านที่อบอุ่นและเงียบสงบ มีลูกหมาตัวน้อยแสนสนชื่อ ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายมีขนนุ่มฟูสีขาวเหมือนก้อนเมฆ และมีดวงตากลมโตเป็นประกาย ทุกวัน ปุยฝ้ายชอบวิ่งเล่นไปทั่วทุ่งหญ้าหลังบ้าน ไล่จับผีเสื้อหลากสีสัน วันหนึ่ง ขณะที่ปุยฝ้ายกำลังวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน เขาก็ได้ยินเสียงร้อง เมียวเมียว เบาๆ ปุยฝ้ายเดินตามเสียงไปเรื่อยๆ จนพบกับลูกแมวตัวน้อยสีส้มกำลังซ่อนตัวอยู่ใต้พุ่มไม้ ลูกแมวดูหวาดกลัวและหนาวสั่น ปุยฝ้ายใจดีจึงชวนลูกแมวมาเล่นด้วยกัน เขาเลียขนให้ลูกแมวเบาๆ เพื่อปลอบโยนและพาไปที่บ้าน เพื่อให้แม่ของปุยฝ้ายช่วยดูแล แม่ของปุยฝ้ายเห็นลูกแมวก็สงสาร จึงต้มซุปอุ่นๆให้กิน และจัดที่นอนนุ่มๆ คืนนั้นปุยฝ้ายนอนกอดลูกแมวอย่างอบอุ่น ลูกแมวรู้สึกปลอดภัยและมีความสุขมาก ตั้งแต่นั้นมา ปุยฝ้ายกับลูกแมวก็กลายเป็นเพื่อนซี้กัน พวกเขาวิ่งเล่นด้วยกัน กินข้าวด้วยกันและนอนกอดกันทุกคืน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มิตรภาพที่บริสุทธิ์สามารถเกิดขึ้นได้กับ ทุกสิ่งมีชีวิต และการแบ่งปันความรักและความเมตตาจะทำให้โลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ราตรีสวัสดิ์นะ